เค
ครับ
องเลยเหรอ
โอเคไปค่ะ
ผม
ไปเลยไหม
อ่ะ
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 อ่ะพี่
ครับครับ
ไปเลยจ้ะ
เต้คะในในรอบ ยี่สิบ ปีใช่ไหมคะใน
รอบยี่สิบ ปีครับแหม
กับการ
comeback ใน
ไม่น่า
comeback
ฐานะนักแสดงนักแสดงน้องใหม่
ยี่สิบปีโอ้โห
เออ
โหดมากเลยครับ ยี่สิบ ปีครับ ไม่รู้อายุเลยเนอะ
นักแสดงน้องใหม่นะพี่เต้ยังไง
ทำไม
นักแสดงน้องใหม่
บ้างครับ หน้าใหม่น้องใหม่
ขอฝากตัวไว้กับน้องๆไว้ด้วย
เออ
เลย เพราะไม่ได้ไม่ได้แสดงนานมาก คือไม่เหลืออะไรเลยกับ
อืม
กับเอ่อวิชาที่ได้มาสั่งสมมาตลอดชีวิตนี่คือไม่เหลือเลย เหลือแต่สัญชาตญาณที่ยังยังอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเคาะสนิมกันเยอะมากครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเขาทางทีมงานเขาจะมีเวิร์กช็อปให้
อืม
แล้วก็ได้ทำเวิร์กช็อปกับน้องๆ ก็ก็ค่อนข้างจะเอิ่ม เบาใจขึ้นมาหน่อย
ทำไมตัดสินใจในการกลับมาในครั้งนี้ครับพี่เต้เหตุผลหลักเลย
เหตุผลหลักเลยคือมันตรงกับหลาย ๆ อย่างที่ที่ ที่คิดเอาไว้แล้วก็เอิ่ม
อืม
เอ่อ เคยเคยคิดคือคือตัวเองเป็น activist อยู่แล้ว เป็นนักนักสู้
อืม
อยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก
อืม
ตั้งแต่กลับจากต่างประเทศก็สู้เรื่องนี้มาโดยตลอด แต่ว่าสู้ในทางของของตัวเอง
อืม
คือจะสอดแทรกไปในรายการต่างๆ ถ้าย้อนกลับไปดูจะเห็น แล้วก็เห็นชัดด้วยนะครับเอิ่มแล้วก็เคยให้สัมภาษณ์ไปหลาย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 ทีแล้ว แล้วก็เอิ่ม เอ่อเคยใฝ่ฝันว่า วันหนึ่งอยากจะ อาจจะอยากจะอยากเป็นนักการเมือง เอิ่ม แต่ก็ไม่แน่ใจว่า เมื่อไหร่ เพราะว่ายังมีอีกหลายหลายอย่างที่อยากจะทำก่อน แล้วถ้าเป็นถึงจุดนั้นมันต้องมันเรายังเราอาจจะยังสั่งสมบารมีไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอบทนี้มันเข้ามาบทนี้หนึ่งเป็นนักการเมืองสองเป็น แอล จี บี ที คิว ที่ สู้เพื่อ แอล จี บี ที คิว ความเท่าเทียม สู้เพื่อสมรสเท่าเทียม และสิทธิความเท่าเทียมของมนุษย์
อืม
นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือเขา cast ตัวพี่เต้ซึ่งพี่เต้เป็น แอล จี บี ที คิว พี่เต้เป็น G
อืม
มาเล่นเป็น G อันนี้คือสิ่งที่พี่เต้ตอบ yes ทันทีเลย
อืม
คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ cast เอา actor ที่เป็น straight มาเล่นเป็น นักการเมืองมามาเล่นเป็น แอล จี บี ที คิว ซึ่งอันนี้มันทำให้คนสับสนมากในในใน ในต่างประเทศนี่เป็นเป็น topic ที่ที่คุยกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องเปลี่ยน เอ่อ representation นะครับ representation ใน ในประเทศเราให้เยอะเลย ในประเทศไทยยังมี representation ของ แอล จี บี ที คิว พลัส ที่เป็น professional น้อยอยู่พอสมควร เรายังเห็น แอล จี บี ที คิว พลัส ที่เป็น representation ยังเป็นส่วนมากเป็นเอ่อเอ่อตลกหรือเป็น drag queen หรือไม่ใช่เป็น professional นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการ professional เหล่านี้ที่เป็นตัวจริง ๆ ที่เป็นเขาจริง ๆ ไม่ใช่เป็นหลอกๆกัน ไม่ใช่เป็นแฟนตาซีเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับ เพื่อให้คนรุ่นหลังเข้าใจพวกเรามากขึ้น แล้วก็มองเข้ามาแล้วมีมีมีไอดอลมีคนที่ look up to แล้วเข้าใจว่ามีคนแบบเขาอยู่เอิ่มแล้วไม่ใช่ไม่แล้วแล้วเป็นแล้วเป็นเอ่อแล้วไม่ใช่แล้วแล้วไม่ใช่สิ่งที่สิ่งที่เอามาล้อเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นี่เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ที่ทำให้ตัดสินใจได้ได้ทันทีเลย
อย่างอย่างระดับพี่เต้ยังต้อง cast ด้วยเหรอคะเห็นเมื่อกี้บอกว่ามี cast ด้วย
cast cast เขาก็ cast เขาก็เขาก็เรียกเราไปเราไป test ดูความความเหมาะสมกับคู่ของเราด้วยอะครับ เพราะว่าเรามีคู่ไงเราต้องมีแฟน เฮ้ยเราไม่ได้เราก็ไม่ได้เป็นคนมีแฟนมาหลายปีแล้วนะ เออ เราก็แบบว่าเฮ้ยเขาเขาก็คิดว่าเขาเขาก็งงๆอยู่ว่าเราทำงานอยู่เยอะขนาดนี้เราจะแบบว่าเรื่องรักนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแห่งความรักนะครับเป็นเรื่องถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องซีเรียสแต่ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วมันเป็นเรื่องความรักใช่ไหมครับเขาก็เขาว่าเอ๊ะพี่เต้จะมีแฟนแล้วมันจะเป็นยังไงวะหน้าตาของความรักของพี่เต้มันจะเป็นยังไงหาแฟนกันอยู่นานมากเลยใครจะเป็นแฟนพี่เต้
อืม
พี่เต้เลือกเองไหมคะแฟน
สุดท้าย สุด
โอ้ย
ก็พยายามอยู่นะเขาไม่ให้เขาไม่ให้เลือกเขาไม่ให้เลือกเขาไม่ให้เลือก
เออ
อ๋อ
เขาเขาก็ไม่เลือกเพราะว่าเลือกแล้วไม่ถูกใจเขา
อ๋
เขาไม่
อืม
อ
ถูกใจทีมงานเขาครับ แล้วก็
พี่เต้อืม
แล้วก็เคมีมันก็ไม่มันก็ไม่ได้คนที่พี่ได้เลือกมันก็แบบ
ไม่ได้
ไม่ได้ เออเออ
พี่เต้ตื่นเต้นไหมว่าเพราะว่าต้องประกบกับแบบนักแสดงแบบเจนใหม่ๆอย่างเงี้ยอืม
พี่ได้เครียดมากเลยพี่ได้เครียดมากเลยว่าพี่ได้ปีนี้พี่ได้สี่สิบสามแล้วนะพี่ได้ก็แบบ
เครียดเหรอ อืม
อายุมันก็ไม่ได้ถอยลงนะมันก็เพิ่มขึ้นแต่ว่า
อืม
แต่ว่ามันก็เหมาะกับสถานการณ์ แล้วก็เหมาะกับบทใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็คือคือโอเค คือพี่ได้พี่ได้ว่ารวมๆแล้ว
อืม
รวมๆแล้วถึงแม้ว่าพี่ได้จะอายุมากสุด
อืม
แต่ว่าพี่ได้ก็ยังลุยได้อยู่
อืมอายุไม่ใช่อุปสรรคเลยนะพี่
เออ อายุไม่ใช่อุปสรรคอายุไม่ใช่อุปสรรคอุปสรรคคือการแสดงแล้วตอนนี้เออต้องเคาะสนิมกันเล็กน้อยครับ
เออ เออ พี่เต้มีความกังวลอะไรไหมนอกจากเรื่องของการแสดงแล้วด้วยด้วย
พี่ได้กังวลกังวลกับกับกับภาพลักษณ์นิดนึงของพี่เต้กับเออขอไม่ไม่คือพี่เต้มีมีพี่ได้เอ่อสิบห้าปีที่พี่ได้อยู่ประเทศไทยมาพี่ได้อยู่ประเทศไทยมาสิบห้าปีแล้วนะครับเพิ่งกลับที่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 ผ่านมาสิบห้าปีแล้วแหละ
อ่าในเรื่องซีรีส์ อืม
ที่กลับมาจากเมืองนอกเลยและไม่ได้กลับไปอีกเลยเนี่ยนะครับที่ตั้งแต่ทำรายการมา
อืม
The Face Drag Race Gossip Girl Ugly Betty อี
อืม
ที Thailand หลายๆรายการอะไรอย่างเงี้ยที่ทำต่างๆเนี่ยนะครับสิบห้าปีที่อยู่มาเนี่ย คนจะเห็นพี่ได้ในภาพลักษณ์หลายหลายแบบเดี๋ยวก็ผมสีชมพูเดี๋ยวก็ผมสีขาวเดี๋ยวก็ผมสีเหลืองเดี๋ยวก็ผมยาวเดี๋ยวก็ ถอดเสื้อเดี๋ยวก็นูดเดี๋ยวก็ออกกำลังกายเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีภาพลักษณ์ของพี่ของพี่เต้ที่ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาคราวนี้เราจะต้องมาเป็นนักการเมืองที่ค่อนข้างจะเป็นนักการที่ค่อนข้างจะดูภูมิฐาน
อืม
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยเราจะสามารถ เอ่อ ตีความออกมาได้ให้คนดูเชื่อได้มากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
โดยที่ไม่ติดภาพเดิมของพี่เต้มากไปหรือหรือว่าให้เขาเข้าใจพี่เต้ทั้งสองภาค
อ๋อ อืม
ได้ก็ดียิ่งดีใหญ่เลยอะไรเงี้ยพี่เต้ก็ก็ก็เป็นห่วงแค่ตรงนั้นใช่แค่ตรงนั้น
อืม กังวลเรื่องตรงนี้แต่ในเรื่องของกระแสของซีรีส์ที่แบบมันค่อนข้างจะเป็นแบบอ่าเสียดสีสังคมในปัจจุบันอันนี้คือไม่กังวลเลยใช่ไหมครับพี่เต้
เออพี่เต้ไม่กังวลอ่ะ
อืม
พี่เต้มีเรื่องจะพูดเยอะ
เออ
พี่เต้มีเรื่องจะพูดเยอะพี่พี่เต้พี่เต้ว่าพี่เต้ว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นให้พี่เต้พูดมากกว่า
อืม อืม
นะแล้วก็แล้วก็
อืม
เออ เอออืมเป็นเป็นจุดเริ่มต้นให้พี่เต้
อืม
เริ่มพูดมากกว่าแล้วก็
อืม
เอ่อหลังๆนี้เขาจะมาสนใจเรื่องนี้กันเยอะพี่ได้ว่าอยู่ดีๆมันไม่ได้
อืม
อยู่ดีๆไม่ได้มีตื่นมาแล้วเขาสนใจอ่ะมัน
อืม
มันต้องมีอะไรที่เขาเขาสนใจแต่แต่ขอบคุณมากนะครับเป็นเป็นคนไทยเราต้องนอบน้อมเราต้องขอบคุณ
อืม เออ
เราต้องขอบคุณที่ที่ที่สนใจเรา
อืม
เอ่อ เอ่อทำให้เรามีตัวตนขึ้นมา
อืม
เราขอบคุณมากๆเลยเอ่อ ตอนนี้ก็ใช้ มาให้ใช้แล้วก็ใช้ให้ถูกคนนะครับ
อืม
เออ
เราส่วนตัวเรากลัวไหมว่าจะมีดราม่าตามมาด้วยความที่แบบมันไม่ได้เปิดเผยมันไม่ได้เปิดชัดเจนเลย
อืม
เรื่องเรื่องหมายถึงว่าในเรื่องใช่ไหมที่ที่ที่ไม่ได้ที่ไม่สามารถเปิดเผยว่าตัวเองมีคู่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะด้วยความที่แบบ แอล จี บี ที เขายังไม่ได้ มันอ่าผ่านไปอีกมันผ่านไปแค่ล่าแบบ
อ๋อเป็นแค่ผ่านไปแค่นึง
ใช่มันยังไม่อีกขั้นหนึ่งเรากลัวไหมที่จะมีดราม่าตามมาทีหลัง
ไม่กลัวไม่กลัวอยากจะให้มี เอออยากจะให้มี อยากจะให้มีก็ ก็ก็แล้วเบื่อแล้วเบื่อเบื่อเบื่อเรื่องนี้มากเลยเบื่อขอเบื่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 อเรื่องนี้มากเลยเขาไปถึงไหนกันแล้ว
เออ เนาะ เออ
เอ่อ ก็ ก็จะเข้าใจว่าก็ก็ต้องลีลากันนี้กัน
อืม
อยู่อีกอีกสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อเพื่อคือ ได้อะไรมาง่ายๆมันก็ไม่ดีมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องดีแล้วถ้าได้มาแล้วมันอยู่ถาวร
อืม อืม
มันไม่ได้เป็นแบบตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องที่เศร้ามากนะครับ สำหรับมนุษย์ที่ถูก พรากเอาสิทธิ ไปเฉยๆในการตื่นมาวันหนึ่งทั้งๆที่ถูกให้มาแล้ว เป็นร้อยปีห้าสิบปีร้อยปี ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น ถ้าจะให้อย่าให้เราเอาคืนนะ
เออ
<laughs> อย่าให้เราเอาคืนนะแล้วก็แล้วก็วางรากฐานให้ดี ให้ดีเลยเพราะว่ามันจะส่งให้ลูกให้หลาน ของของพวกเราต่อไป แล้วมัน ของโดยเฉพาะของ คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ แอล จี บี ที คิว อย่างเดียวมันมันของผู้หญิงด้วยมัน มันสิทธิของผู้หญิงก็ต้องมา ต้องเท่าผู้ชายแล้วตอนนี้ ไม่ต้องพูดถึงเลย เราต้องสู้อ่ะมันเรายังอยู่ในในยุคที่เราต้องสู้ กันต่อไป แล้วก็หวังว่าสิ่งที่ เรา สู้ในแบบของเราเราเรามีเรามีภาพยนตร์เรามีละครเรามีเอ่อ เอ่อเอ่อ เอ่อเนี่ย ซีรีส์แบบนี้ออกมาให้ดูเนี้ยมันจะสะท้อนออกไปให้ให้ educate คนมากขึ้น ให้ให้คนเข้าใจมากขึ้นว่าสิทธิของตัวเองคืออะไรแล้วได้ไปแล้วเอาไปทำอะไร เออใช่ได้ไปแล้วแล้วเอาไปทำอะไรรู้ไหม รู้ไหมเนี่ยว่าได้ไปแล้วแล้วเอาไปทำอะไรเพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ไปแล้วแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรมันก็ มันก็จะมีประโยชน์แก่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งโอเคมันจะมีคนมาเที่ยวที่เราเยอะมากขึ้นมีคนมาแต่งงานที่เรามากขึ้น so very good the amazing Thailand คนมาที่นี่แล้วจะผูกพันกับประเทศไทยชั่วลูกชั่วหลานชั่วกาลปาวสานจะมากันเรื่อยๆเศรษฐกิจไทยจะดีมากขึ้น แล้วคนของประเทศไทยมันจะเป็นยังไง แล้วมันจะดีกับ สิทธิพื้นฐานของของมนุษย์ยังไง มากกว่า mental health การศึกษาในโรงเรียน ไปช่วยน้องๆหน่อยน้องๆที่อยู่ตามต่างจังหวัดเขาเขายังโดนบูลลี่อยู่หรือเปล่า เอ่อสุขภาพจิตของน้องคุณครูคุณครูคุณครูที่สอนน้องๆ รู้เรื่องหรือเปล่ารู้เรื่องเอ๊ะ เอ่อรู้รู้เข้าใจแค่ไหนเข้าใจแค่ไหน
อืม
แล้วไปสอนน้องๆต่อหรือ ตอนนี้น้องๆอาจจะรู้ อาจจะหาข้อมูลได้เยอะกว่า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 คุณครูแล้วกว่ากว่าพ่อแม่กว่ารุ่นเราแล้วอ่ะเขาไปข้างหน้าเราเราเราแล้วอะไรแบบเนี้ย มันมีเรื่องให้คุยอีกตั้งเยอะแยะกว่าเรื่องการ สมรสเท่าเทียมแล้วก็ สิทธิขั้นพื้นฐานแต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่โอเคดีแล้วดีแล้วแต่มีเรื่องให้คุยเยอะแล้วก็ยังวางใจไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ต่อไปครับ
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะถามอีกเรื่อง
อ่ะขออนุญาตถามเรื่องอ่าพี่เต้
ขออนุญาตคุณเต้ถามเรื่อง
เรื่องพี่
พี่ขุนชานนท์
เรื่องขุน
ขุนนิด
หน่อยครับตอนนี้
ลูกรักพี่เต้
เออลูกคุณเต้
หรือยังไงครับ
ลูก
หน่อย
คุณเต้
พี่โต้
คือเรื่องอะไรพี่เองก็ก็ไม่รู้เรื่องหรอก
หลังจากที่เกิดอ่าข่าว
เออ
เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะพี่เต้
คุณพี่ขุน ครับ
อืม
ที่ที่แบบว่า ไปชนแล้ว
ขับรถเฉี่ยวชน
อ๋
อืม
อย่างเงี้ยค่ะพี่เต้พอจะทราบข่าวเรื่องนี้
อ
เราจะทราบข่าวอะไรไหมครับ
ของพี่ขุนไหมคะ
เห็นอยู่ในโซเชียลบ้างเห็นในโซเชียลบ้างแต่ก็เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
อ่า อ่า
ใช่แต่ว่าคือแบบอยากรู้ว่าพี่ขุนเขาก็เป็นเป็นลูกรักพี่เต้เนาะอะไรอย่างเงี้ยคือจะยังไงคะจะตัดหางปล่อยวัดเลยไหมหลังจาก
มีโอกาส เออ
เออ
นี้เพราะว่าจริงๆพี่ขุนเขา
หรือว่ายังได้คุยกันอยู่ติดต่อกันอยู่บ้างไหมครับพี่เต้ครับ
ไม่จริงๆไม่ได้คุยกันนานแล้ว
โอ้
เอาเหรอ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ไม่ได้คุยกันไม่ได้คุยกันนานมากแล้วก็ตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่โควิดอ่ะเออตั้งแต่โควิด
อืม โอ้โควิดซีซั่นแรกๆเลยเหรอครับพี่เต้เลย
ซีซั่นแรกๆเลย
สามปีที่แล้วเลยเหรอครับพี่เต้
เออ
ใช่
โอ
ใช้่ตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นก็ไม่ได้ก็ไม่ได้คุยแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยได้ เขาก็ไม่ติดได้ติดต่อมีมีติดต่อมาถามว่าแม่ เขาเรียกพี่เต้แม่นะ
เออ
เป็นไงบ้าง สบายดีเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่นิดเดียว
อืม อืม
ตอนก่อนจะเกิดเรื่องสักปีหนึ่ง
อืม
อืมก่อนเกิดเรื่องนี้ปีหนึ่งใช่ไหมคะ
เออก่อน เออใช่สักสัก
อืม
ปีสักสักปีหนึ่งได้ใช่
แต่ตอนเกิดเรื่องก็คือไม่ได้พูดคุยอะไรเลย
ไม่ได้มีไม่ได้มีไม่ได้มีเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้สนิทกันเหมือนแต่ก่อนตอนที่ทำงานด้วยกันแล้วใช่
อืม อืม อืม
เอาจริง
ใช่หลังๆเขาไม่ค่อยได้เขาไม่ค่อยได้
แต่ เออ
เข้าหาเราเท่าไหร่
ครับ
หลายคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้แบบว่าความสัมพันธ์มันมันห่างกัน
เออเกิดอะไรขึ้นเออ
ๆอ๋อใช่เพราะว่า
ไปอย่างงี้พี่เต้
เขาเออ เออพี่เต้ คือจะมีช่วงหนึ่งจำได้ไหมที่เขาเป็นพิธีกรของ The Face
อ่าใช่พี่
ค่ะ
แล้วพี่เต้ก็ เออเปลี่ยนพิธีกรเป็นอองตวน
อ๋อจำได้
อ่าค่ะ
อ่าแล้วนั่นแหละก็คือก็เลยเริ่มห่างกัน
อืม
ใช่
อ๋อตั้งแต่นั้นเลยเหรอคะพี่
ตั้งแต่
ตั้งแต่นั้นมาใช่
อืม
แล้วตอนนี้ยังสามารถแบบว่าคุยหรือดึงกลับมาอะไรได้ไหมครับพี่เต้ครับร่วมงาน
คุยคุยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแต่ว่าแต่ว่าเออพี่เต้เป็นคนชัดเจนเรื่องการทำงานมากๆแล้วเป็นคนดุเรื่องการ
อืม
อื
ทำงาน
ม
เออเป็นคนชัดเจนเรื่องการทำงานมากเลยถ้าใครรู้ถ้าเคยทำงานกับพี่เต้จะรู้ว่าเออ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวอย่างที่ดีเราก็จะส่งเสริม
อืม
ให้ทำงานให้ดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้นามสกุลว่าลูกรักเราแล้วเนาะ
ลูกลูกรักลูกรักรักเรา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 รักเรารักลูกเรา
ลูกหลังอยู่
ค่ะ
อืม
เราถึงได้ทำแบบนี้
อื
เราถึงได้เราถึงได้
ม
เราถึงได้ให้เขาไป ไปเอ่อ อยู่ใน ไปพิจารณาสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตก่อน
อืม อืม
เออไปอยู่ในอยู่ในภวังค์ของตัวของเขาเอง
อืม
อยู่ในที่ที่เขาชอบอยู่ที่ชอบที่ชอบ
ชอบที่ชอบเลยเหรอพี่เต้
<laughs> อยู่ที่ชอบที่ชอบก่อนนะ
เออ
ลูกนะ ลูกนะจ๊ะแม่
ลูก
เออลูกรัก
แม่อยู่นี่นะ แล้วก็ลูกลูก
ลูกก็ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบอย่างนี้เหรอพี่เต้
ลูกก็อยู่ที่ชอบที่ชอบแล้วลูกมาหาแม่ได้ตลอดเวลาเลย
อ่า
แม่แบบว่าพร้อมรับลูกได้ตลอดเวลาเลยแล้วอยากทำงานเมื่อไหร่บอกได้
อ๋อ
เออ
เลยแต่ว่าถ้าไม่ถ้าให้ทำงานแล้วไม่ตื่นมาทำนี่ก็ไม่ได้ไง
เออ
อืม
ถ้าสมมติตัวของอ่าขุนเองปรับตัวอ่าในเรื่องของวินัยต่างๆก็ยินดีที่จะแบบ
เออ
support เรื่องงานให้ขุนใช่ไหมฮะ
ร่วมงาน
ก็ต้องถามชาวโลกทั้งหมดที่
ชอบ
อ่า
ที่ที่เขาเคยให้ความรับผิดชอบตัวด้วย
อ่า
ว่าเขาพร้อมหรือเปล่า
อืม
เพราะมันไม่ใช่กันตนาคนเดียวที่
ค่ะ
ที่ที่เคยมอบความรับผิดชอบให้ไง
อืม อืม
เนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่พี่ได้รับไม่ได้
แต่แต่จริง
สิ่งที่ที่รับไม่ได้ถ้าเป็นถ้าเป็นงานของเราเองเรายังเรายังรู้สึกว่าเราเรายังพอแบบเออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอเป็นงานของคนของคนของคนอื่นแล้วเราเราเรารู้สึกเราเราพอเราควบคุมเขาไม่ได้เราพอเขาควบคุมตัวเองไม่ได้เราก็เราก็
ๆอืม
ไม่เอาดีกว่า
เราก็เออเราก็
ปล่อยเขาไป
บายใช่ไหมบายใช่
ต้องเราก็ต้อง
เราก็ไม่สามารถเหมือน
ไหมแม่
เราต้องหยุดนะ
กัน
อ่
นิดนึง
ต้อง
า
เราก็ต้องต้องอยู่ที่ชอบที่ชอบ
หยุด
แต่ยืนยัน
ต้อง
เออ
ว่าพี่เต้ก็ยังไม่ได้ตัดหางปล่อยวัด
อยู่ แต่ไม่ได้ไม่มีความตัดหางปล่อยวัดนี่จะ
เออ
อืม
ไม่มีทางเลยไม่มีทางเลยไม่คนไหนลูกคนไหนเคยมีลูกส่งจดหมายฟ้องยังไม่เคยตัดหางเลย
อ่า อืม
อุ้ย
เออ
ใครอะคะ
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ย
พี่เต้อยากรู้อักษรย่อเลย
แรงอ่ะจะมาหลุด
พี่เต้
อุ้ยตาย
ตอนท้าย
อักษร
หลุด
ไม่ได้นะ โอเคนะ
อักษรย่อ
โอเคขอบคุณพี่เต้มากนะคะพี่ขอบคุณครับ
โอเคเนาะโอเค ขอบคุณครับ